เซนสอนให้เราช้าลง เพื่อจะได้มองเห็นความจริงของชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเรา 1. อยู่กับปัจจุบัน Be present ลองหลับตา แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ สิ่งที่คุณสัมผัสได้ในตอนนี้ก็คือชีวิตจริงๆ เซนสอนให้เราไม่หมกมุ่นกับอดีต ไม่วิ่งไล่หาความสุขในอนาคต แต่ให้ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะมันคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ 2. ทำทีละอย่าง Do one thing at a time. เมื่อคุณดื่มชา ดื่มมันด้วยใจทั้งหมด ไม่ต้องเช็คมือถือ ไม่ต้องรีบ แค่รู้สึกถึงความอุ่นของถ้วยชา กลิ่นที่ลอยมา เสียงลมเบาๆที่พัดผ่าน นี่แหละคือการฝึกเซนในชีวิตประจำวัน 3. ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย Live simply. ของน้อยลง ใจจะเบาขึ้น เซนไม่ใช่การหนีจากโลก แต่คือการเลือกในสิ่งที่จำเป็นจริงๆ เสื้อผ้า ของใช้ ความสัมพันธ์ ถ้ามันไม่ได้ทำให้จิตใจสงบ ก็อาจถึงเวลาที่ต้องปล่อยวาง 4. ยอมรับความเปลี่ยนแปลง Accept impermanence. ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน สิ่งที่รักก็จากไปได้ ความสุขก็จางหาย เซนจึงสอนให้เราอยู่กับทุกช่วงเวลา ด้วยหัวใจที่รู้ว่า ทุกอย่างล้วนชั่วคราว 5. ฝึกจิตด้วยความเงียบ Zazen Meditation การนั่งเงียบๆ ไม่ใช่เรื่องสูญเปล่า แต่มันคือการกลับมาหาตัวเอง ฝึกสติ ฝึกการรู้ตัว ไม่ต้องมีคำสอนมากมาย แค่นั่ง หายใจ และเฝ้าดูความคิดที่ลอยผ่านมา แล้วปล่อยไป 6. ชื่นชมสิ่งเล็กๆ Appreciate the ordinary. ความสุขไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ แต่อยู่ที่ความธรรมดาที่เราไม่เคยมองเห็น เสียงนกร้องยามเช้า รอยยิ้มของแม่ หรือแม้แต่แสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่าง ทั้งหมดนี้คือของขวัญที่ชีวิตมอบให้ทุกวัน 7. ปล่อยวางอัตตา Let go of ego. เซนบอกเราว่า ความทุกข์ส่วนใหญ่มาจากอัตตา เรายึดมั่นว่าเราต้องเป็นแบบนี้ เราต้องชนะ เราต้องได้ แต่เมื่อปล่อยวางตัวตนเหล่านั้น เราจะพบว่าชีวิตเบาสบายกว่าที่คิดมากนัก